ยายสิคืองามแท้
ผืนสิ้นผืนซ้ำนี่ตั้งผืนละพันคือแพงแท้ยาย
แพงแล้วมันทอนานแล้ว คันอยากไปเบิ่งหม้องเขาเจ้าทอให้ไปเบิ่งบ้านห้วยหินลาด
โอเค เดี๋ยวสิลองไปเบิงขอบคุณค่ะ
การทอผ้าเป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ ชาวบ้านนำภูมิปัญญาด้านการทอผ้ามาต่อยอดเพื่อเป็นสินค้าโอท็อปของหมู่บ้าน และสร้างรายได้ให้กับตนเอง โดยวิธีการทอผ้านั้น เริ่มจากการนำด้ายมาม้วนใส่แกนเพื่อให้ง่ายต่อการนำไปทอผ้า และขั้นตอนต่อมาชาวบ้านเรียกว่าการกวักไหม ชาวบ้านจะนำไหมมาใส่ไม้ให้เป็นรูปร่างเพื่อง่ายต่อการทอผ้า และสุดท้ายจะเป็นขั้นตอนการนำไหมมาทอทีละเส้นเพื่อให้เกิดลวดลาย ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ประณีตและต้องใช้ความชำนาญ นี่ถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผ้าถุงถึงมีราคาที่สูง เพราะว่าต้องใช้ความชำนาญการเป็นอย่างสูงเลยค่ะ
กว่าจะได้ผ้าถุงแต่ละผืนแบบนี้ ชาวบ้านต้องทอด้วยความประณีต อยากให้ทุกคนมาลองทอผ้าที่บ้านหัวหินลาดกันเยอะนะคะ อย่าลืมมากันค่ะ ขอบคุณค่ะ